สวัสดีจ้า พ้อกับยายเย็นอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายเย็นสิพามาผัดไก่เด้อจ้า ผัดไก่ใส่พริกหยวกนะจ้าเนาะ เฮาเจียวกระเทียมแล้วเฮาก็ใส่ไก่เลยเด้อจ้า เริ่มไปหาเด้อ ผัดไก่ใส่พริกหยวกเด้อจ้า ผัดไก่ให้สุกเด้อจ้าเด้อ แล้วค่อยใส่พริกหยวกนะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอไก่สุกจักหน่อยเด้อจ้า หอมไก่แล้วจ้า หอมไก่กับกระเทียมผัดใส่กัน หอมหอม อายห่วยห่วยอยู่ มันแห้งก็ใส่น้ำเด้อจ้า ใส่น้ำหยอดจักหน่อยเด้อจ้า มันแห้งเด้อ เอาเลยนะ ใส่พริกหยวกเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่พริกหยวกลงไปผัด ใส่พริกหยวกลงไปผัด พริกหยวกก็ล้างน้ำเอาเม็ดออกเนาะจ้าเนาะ หั่นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ตามใจชอบเลยเด้อจ้า แล้วเราก็สิปรุงรสเด้อจ้าเด้อใส่ซอสหอย ใส่อย่างละนิดละหน่อยเด้อจ้า ใส่ซอสหอย ใส่ซอสภูเขา ใส่น้ำตาล ใส่รสดีจักหน่อยเด้อจ้า อย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะ
เค็มลืมใส่
ผัดจักหน่อยเด้อจ้าเด้อให้พริกหยวกสุกจักหน่อย สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้าเด้อ คนที่เขามารับชมคลิปให้กำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะจ้าเนาะสั่นหมากกระดิ่งหมากกระโลงเด้อจ้าเด้อ ขอกำลังใจในเด้อจ้า น้ำแห้งก็เติมน้ำจักหน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวสิบ่มีน้ำราดข้าวเนาะจ้าเนาะ มันมีน้ำน้ำจักหน่อย
แล้วก็หอมแดงไอ้ต้นหอม
แล้วก็ใส่ต้นหอมเด้อจ้า ใส่ต้นหอมลงไปผัด ก็ซิมรสชาติก็สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ
แล้วก็
ซิมก่อนจ้า เดี๋ยวยายซิมก่อน ยายซิมแล้วเนาะจ้าเนาะ ยายซิมแล้ว ได้ซิมแล้วได้รสชาติตามต้องใจต้องตาแล้วจ้า เด้อจ้า สุกแล้วมากินนำยายเด้อจ้าเด้อ ผัดไก่ใส่พริกหยวกมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า